เฮ้ย
ขออนุญาตจัด
ถ้าอย่างนี้แล้วก็เฮ้ยไม่เปลี่ยนเลย
เฮ้ยมือดีเหรอ
เชี่ยมือเขาดี
โอเคครับ โอเค
มาฝั่งเราเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเข้าเป็นจุดหนึ่งครับ ทิ้งหนึ่งใบนี้ ไลท์ จากนั้นสกิลนี้เมื่อถูกทิ้งจากมือในไลท์เฟสสามารถการ์ดนี้ลงช่องเรียกการ์ดได้คอไว้ตรง นี้ครับหลังแวนจะเพิ่มเลย
เป็นจัว โอ้แย่แล้วดีหมดเลยอ่ะพี่กัน นี่กันหนึ่งครับ อะไรครับ อ่าเริ่มหลังจั่ว แปดพันเป็นแค่
ไม่กล่าว
เกียร์สอง
ดับเบิลเช็คไม่เกี่ยวอู้ดอทิกเกอร์
โอ้ดอลเจอร์
อันนี้ดอทิกเกอร์ธรรมดาพลังงานจุดหนึ่งชึบ
พลาดเลยครับ
เข้าเทิร์นครับ จุดหนึ่ง ทิ้งทิ้งไปเดิม
โอ้คมอ่ะ
นะครับอ่าสกิลโดดก่อนจึ๊บแล้วก็สกิลเกณฑ์หนึ่งครับสบาร์หนึ่งท็อปสาม สองหรือสูงกว่า หยิบยูเปอร์ขออนุญาตดูมือนะครับ อ๋อโอเค พอครับ
โอ้
โอเคที่เหลือเรียงไว้ใต้กอง ชึบอ่า
เกลียดความมีหกพันข้างหลังจัง
แต่มันหกพันอย่างเงี้ย
แค่นี้ก็คุ้มแล้วเพราะมันข้ามเส้นอยู่
ก็
โอ้
ทำเดือดตีครับ
เนี่ยถ้ามาอย่างเงี้ยห้าพันนะถูกดีไทยช่องกาดวิ่งเข้าส่ง
โอเค โอเคครับ อ๋อ
เป็นเท่าไหร่
หนึ่งหกครับผม
เท่าไหร่ครับ
ชิคโอ้เซส
เช็คพลังเวนอ่าตีไม่เข้าแล้วใช่ไหม
โอ้ ยืนเท่าไหร่
สิบแปดนะสิบหก
โอ้ สิบหกขาดเลย
นั่นจั่ว
นี่ไม่เข้า
มีใครยังว่าเสีย
คนนี้ขีด
ทิ้ง ได้เลย คิดว่าคอถูกจีเวนิวเลยครับคอเรียกอะ
โอ้
คิดก่อน <laughs> คอนี้ดีไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ก่อน
โอ้ต่อ
หลังแวนนะคุ้มสุดแล้ว ลงเลยสปาร์ตัน
โอ้สปาร์ตัน
บาร์หนึ่งชาร์จสอง
เอวอชอืม
อืม คิดก่อนนะ
ครับผม
ลงไปวัดเลยอีกไปเลย
โอ้ไม่นะ
ชาร์จหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
อยากได้อ่ะจะได้เป็นบอลเยอะ โอเคโจมตีคราวนี้บวกห้าพันครับบูหรือตีก็ได้
โอเคครับ
ยี่สิบสามมันจะ
ยี่สิบสามนะครับอืม ไม่ขาดครับผม
แล้วเช็คขอฮิวหน่อย ฮิวมาแล้ว
โอ้หิว
พลังข้าง
กูไฟไหม้กูให้กูอยู่ไหน
แค่เดียว
หนึ่งแดง โอ้โหไม่นะออเดอร์ผม
โอเค เกียร์สองตีฮิตแวนชาร์จหนึ่ง
โอ้ชาสู
อืมตีแวนเลยยี่สิบแปด ดันเลยดีกว่า
ยี่สิบแปดของหนึ่ง
อ๋อจบแบทเทิลเข้าโซดเลย
อ๋อ ยี่สิบอันนี้ยี่สิบแปดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่กาดโอ้โหขอเยอะสอง โอ้ไม่ไม่ไหว ไม่กาดครับโอ้ไม่มี trigger
โอเคผ่านเลยครับ
เข้า turn ปึ๊บ stand and draw ทิ้งเป็นเมเปิลครับ ride ยูเบิร์กโปรโตคอลอาร์ม เอ่อเมเปิล
กดไหม กดไปก่อน
เดี๋ยวก่อนเรียกแล้วก็เทคครับ
อ่าไมเคิลบอกว่าเห็นการลงแวนลงไลฟ์เฟสเกียร์สามกระโดดลงมาได้
ใช่ ใช่ใช่ ส่วนอันนี้ไม่มีให้หยิบนะ ไม่กดครับพี่ มืออย่างนี้หรอ
อ๋อ
อ๋อเต็มไปหมดเลย อันนี้ออกครับ แล้วก็เข้าเป็นเพนคิลเลอร์
โอ้
แล้วก็เพนคิลเลอร์เลยสองตัว
โอโนไอ้พวกมันหมดประโยชน์แล้วโดนทำร้าย
หนึ่ง โอเค อืม โอเค battle นะครับ
ครับผม
อันนี้สิบสามตี ไม่ boost ครับ
เอาอีกเดือนนะ <laughs> นี่แน่
ไปนะ
พิสูจน์
พิสูจน์ดึงได้ครับผม
<laughs> ใจเข้า
จัดไปเอ้ยฮิวพลังแรงครับฮิวได้
โอ้ยชิว
ฮิวเป็นออเดอร์แล้วกันให้ไม่ช่วยอะไร
อืม
โอเคเดี๋ยวพลังเดี๋ยวก็หายเออกระจก
หนึ่งดาเมจ
หนึ่ง damage ครับ
ดอพลังแวนครับ
อุ้ยพี่จะได้ไหมเนี่ยเข้าใจแล้ว
ส่วนหนึ่ง โอเค
จากนั้นผมกดเร็วเดรสเป็นเซส โอเค อันนี้บวกหมื่นห้าครับ เมื่อลงบวกหมื่นห้า
อืม
แล้วก็ ดูก่อนนะครับว่าจะกดสองใบดีไหม กดฝั่งนี้ก่อน อันหนึ่งครับ บวกหนึ่งหมื่น แล้วก็ อีกข้างนะครับบัตหนึ่ง บวกเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นครับ
เห็น
ใช่
เห็นแล้วนะเอโอเดสมา
ใช่เมื่อมีแวนการ์ดลงมาด้วยค่าคอร์สหรือความสามารถครับบัตหนึ่งบวกหมื่น ความสามารถเลเวลเดส
ได้ลบสองด้วยเนาะ
ใช่ มีได้ลบสองไม่มีได้ อันนี้บูตตีครับ
แรงมาก
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดสามสิบหกครับ
เข้าเลยครับ
หนึ่งเดียวไม่หนึ่งจิ
โอ้ยไม่ออก
จากนั้นกดสกิลเพนคิลเลอร์ครับสบัสหนึ่งสบัสสบัส วิทายตัวเอง ตัวหนึ่ง โอเค อันนี้ตีครับ อันนี้ยี่สิบครับ
โอ้นั่นหน้ากาก ยี่สิบเนาะ
อันนี้ยี่สิบครับ
ขอห้าพันไม่หว่าอันนี้ขออันนี้ยี่สิบแปด
อันนี้ยี่สิบแปดครับ
เดี๋ยวนะอืมรับก่อนได้ไหม โอ้ยตัวตี
นี่ยี่สิบแปดครับ
เป็นสามสิบห้า
โอเค จบครับ สกิลเพนคิลเลอร์ จบจนหนึ่ง จบ turn ครับผมแล้วก็กลับร่างเป็นยูเบิร์ตโปรโตคอลอาร์มเป็นสภาพเลยครับ
โอเค
ผ่านแล้ว
น่าจะจบเนาะ ก่อนนะ
ครับผมตอนนี้เรา อืม
อืมยากจังอยากเก็บไว้หมดเลยจริงๆ <laughs> โลภจัง อ่ะทิ้งเลยครับ ไลท์ เป็นเขี้ยวมังกรของหนึ่งดาจีเวล สกิลของจีเวนิวครับโดดาจีเวลครับชาร์จหนึ่ง จากนั้นมีเกรดต่างกัน อ่าสามเกรดได้จั่ว โอเค แล้วก็อ่าเป็นบอสครับเห็นโซชาร์จบวกห้าพันแวนเป็นเกรดสามแล้ว
แต่แล้วพลังมหาศาล
แต่ว่าตอนนี้น่ากดได้ทีเดียว โอเค ลงลง ลงไปลุมมัน
ไม่นะ
อ่าโอเคขอแยกกันนะ
ไหน
อ่าเกรดศูนย์ไปไหน ศูนย์สอง โอ้ยังไม่มีสามเนี่ยอย่าวิ่งมาแล้วกัน หนึ่ง โอเคขาดสามเดี๋ยวคนนี้วิ่งมาแล้วกันใช่ โอเค battle เลยโจมตีครับคนนี้บอกว่าไม่โจมตีแวนดาจิเวลคาราบาสครับ บวกหมื่น
โอเคเป็น
อืม
ยี่สิบสามนะครับ
ยี่สิบสามตีเป็นแก
โอเคการ์ดด้วยก็บวกห้าพันแล้วก็ intercept ครับ
โอเค จบ battle จากเข้า soul ครับ ดาจิเวลโจมตีครับ skill ไม่โจมตีสวัสดอ่าการจาก soul สี่ gauge ศูนย์หนึ่งสองสาม แม้แก่คู่แข่งพลังลดเหลือหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นเกรดสามแล้วจะบวก cri แวนบวก cri แวนบวก cri เป็นสิบสามสอง cri
สิบสาม
ตีใส่หนึ่ง
ก็เป็นคิวกันคิ
โอเค
อันนี้มีคีย์การ์ดความสามารถบวกเพิ่มอีกหมื่นห้า
บวกหมื่น บวกหมื่นห้า
เป็นสอง อันนี้ก็เป็นสองห้าอันนี้เป็นสองห้ากับอีกหนึ่ง
ไกลหนึ่ง อันนี้สิบสาม
สองได้ครับ
สองเลยโอเคเฮ้ย เอาแล้ว เอาข้างครับ
โอ้โหออกคีด้วย อ่ะอันนี้ออกหายนิดนึง
อ่ายาคิวนี่แล้วกัน
ครับผมได้เลย
ตัวตีเป็นการครับเหมือนเดิมแบนนาจิโอคาราบาครับบวกหมื่น
โอ้โหแรงมาก
เป็นสองหนึ่งอ่าสองหนึ่งสองหกสองหกสี่หมื่นหกสองคีครับตีใส่หนึ่ง
แรงเหลือเกินไม่การครับ
ต้องรับนะไม่มีแดมเล่น
โอ้ไม่มี โอ้ไม่มีที่เกิน
โจเทนเข้าโซครับผ่านเลย
ก็เลยมาหาย Stand and draw ไม่มี persona ไลท์ยกขึ้นมา
อ้าว ไม่มีเพอร์ด้วยอาจจะรอด
โอ้โห อาจจะรอดแต่อืม ขออยากอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ต้องนี่
เอาเลยครับ
อืมโอเค แปดที
สิบสามเนาะ
ดีสิบสาม
อืมสองไลท์
โอ้สองเลยไหนชิไม่มี trigger ไม่มี trigger
แน่เพอมาแล้ว
ได้เพิ่มแล้วแล้วก็ level desk ครับ อันนี้บวกแค่หมื่นห้าเฉยๆครับ โอเคอันนี้ไม่ออกอะไร อืม ไม่สองที่ก็มือตีไม่เข้า ถ้างั้น อันนี้ก่อนครับตีไม่เข้าครับ แล้วก็ skill
อ๋อสบานเนาะ
ใช่ครับ สปาร์หนึ่ง มี unit สี่ใบ retire ตัวเอง เปิด top สามหยิบสองหรือสูงกว่า
หรือไม่หยิบ
หรือไม่หยิบ ไม่หยิบ
โอ้ได้จั่วเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็สับกองจั่ว ใช่ครับ แล้วก็จั่วหนึ่ง โอเค อันนี้สองหมื่นแปดครับ ไม่มีได
สอง นี่ไม่เข้าเนาะ
หนึ่งคิ ไม่เข้าครับยืนสิบ
งั้นเข้าเลยโอ้ยไม่นะตัวตี
จบเจอครับกับล่างยูเบิร์โปรโตคอล
โอเค stand and draw ฮะเปิดสนาอะไรจอหนึ่งใบแต่หน้าบวกหมื่นเมื่อกี้เหมือนจะแยกไปแล้วนี่สาม
แยกไปแล้ว
สี่เกรด
สีเกตต่างกัน ผมบวกสุดๆเลย
เจอหน้ากดไม่ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องปิดภายในเทอนี้ อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อุ้ย
ขึ้นไปตีเลย
ไปนะ ชัวร์
มาตีไปครับสกิลสบาร์สี่เกตครับพลังลบหรือหนึ่ง
เอ๊ะและหนึ่งแล้วก็
แล้วก็บวกคลิ
ที่
ที่สามสองคลิครับ
ยี่สิบ
ตีใส่หนึ่ง
ใช้เป็น Disorder กระจกครับ
โอ้ยมาแล้วของใหม่
อันนี้ทิ้งมือหนึ่งครับ ปกติ ผมทิ้งมือหนึ่งเป็น อืม ทิ้งเป็นฮิวกันกี้เลยครับ
โอ้ยอมทิ้งฮิวกันคีเลยงั้นเหรอโอเคได้เช็คครับเฮ้ยโอ้โห
แล้วก็ เอ้ยอ่า อันนี้ใช้เสร็จมันต้องออกนอกเกมนะฮะ ชึบ ชึบ
ได้ได้พีจีกับกระจก
โอ้โห ตายแล้ว
เดี๋ยวนะตีเมเปิลไปก็อืมเดี๋ยวก็ชุบได้นี่หว่านะเพอมาอ่ะสิบแปดตีใส่หนึ่งครับ
สิบแปด ขอหมื่นห้าครับ ขอสองหมื่น แล้วก็เสร็จครับ
โอเคตีครับแวนอาจีเวลครับคาร์บาสบวกหมื่น
โอ้โห
สามสาม
สามสาม
ตีใส่หนึ่งคีเดียว
ไม่เจอนะไม่เจออ้าวพีจี
โอเคเข้าโซ่ครับจบแบทเทิลอ่ะเลย
ก็ได้กลับให้กลับมาจุ๊บพัทเทิร์นสตาร์แอนด์ดรออันนี้เพอร์โซนาไหนครับตัวหนึ่งแถวหน้าบัตรหนึ่ง
โอ้ โอเค
แล้วก็เมเปิลโดด
บ้าเอ้ยเมเปิลไม่ใช่แล้ว
ได้ใช้แล้วอืมขยับขึ้นมาแล้วก็ผมขอไปนี้ อันนี้ไม่บวกพลังอะไร อืม โอเคครับ battle เลย อันนี้ยี่สิบสามตั้งกับ
ยี่สิบสาม
มีสองได้
อืม ยี่สิบสามเลเวลเดสมามันจะเป็นเท่าไหร่สามแปด
สามแปดครับ ตอนนี้ถ้า level dead อันนี้ผมมี persona มันจะบวกหนึ่งคีย์ด้วย
โอ้ พี่จี้ ทิ้ง อืม
ชุบ
เนี่ยทิ้งเลย <laughs> เอลิสบายเลยอ่ะทิ้งครับ
โอเคสองได้ เดนจิเลอร์
อย่าชี้พอ
โอ้โอ้โอเวอร์จิเกอร์
โอ้ หนักกว่าขี้
อ่าร้อย
ลอยล้านใคร
ล้าน เดี๋ยว
อืมน่าจะนี้ไอ้บอกอ่ะเอ้ยไม่ดิสามสิบ
ถ้าผมกดจะมันจะเป็นสามสิบ อันนี้จะยี่สิบแปด
นี่ ข้างนี้ไหม
ข้างนี้ครับร้อยล้าน
แล้วก็จนอย่างเงี้ยมั้ง
อย่างครับชึบตัวหนึ่ง
แล้วก็ได้รับความสามารถนะเรียกครับ
มากใช่
อย่าได้ได้
เรียกการ์ด ได้ได้แล้วก็เดวเดส
เย่แล้ว
เซตครับ รอบนี้เซต อ่าลงมาก่อนอันนี้จะบวกหมื่นห้า แล้วก็ ใน turn นี้ persona ครับบวกหนึ่งคิ
โอ้โน
จากนั้นครับก็ไปนี้ ลงจากความสามารถเลเวลเดสบวกเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นจะเป็นสองหมื่น อันนี้สามหมื่น นี้สามแปดโอเค เอาสามหมื่นตีก่อนครับมีได้ได้
บ้าเอ้ย เย่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มีมือเท่าไหร่ครับสามห้า
นี่ห้ามเลย
วิแห้ง เอานี้ตีเลย
อันนี้ได้ไม่ได้เนาะ
ใช่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ครับแต่สองขี สามแปด
ฮิวการคีครับ
เออไม่นะ
บวก มาเพิ่มคีย์ความสามารถบวกหมื่นห้า
หมื่นห้า
แล้วก็เป็นสามแปด
สามแปด
อันนี้ชนอยู่เนาะ
ชวนอยู่ขออีกห้าพันครับ
การห้าพัน
โอ้กาสุดเข้าสู่
แล้วก็การเสกเข้าโซ่
โอเค อันนี้สามสิบครับมีหนึ่งได
บ้าเอ้ยเปลืองอ่ะที่กับ
อืม
<laughs> มาดูโซ่กันนะ กดได้แต่จะไม่มีตัวตี เอาชัวร์นี่ไหมเข้ามา <laughs> เขาเอาชัวร์
ได้เช็ค ไม่มี
พีซีรอหน่อย โอ้ยตัวตีหมดแล้ว
อันนี้ร้อยล้านครับ
ป้องกันด้วยกระจกฮะ บิดออเดอร์ทิ้งครับ เป็นพีจีกับ
ดึงได้ ฟอน
โอเค
จบเทิร์นครับ
อ่าใช้เสร็จแล้วเนาะเข
อ่า กลับมา
ว่าเอ้ยเขาจัวเพื่อนหน่อยดูสิ
เอออันนี้นอกเกมเหมือนกัน
ไม่ใช่ เบาหว่องไอ้เบาวิวเลย
โอเค
สอง สาม หนึ่ง ศูนย์
อืม
ใช่ไหม
อืม
ดูดอกก่อน
ครับ
บ้าเอ้ยในดอกไม่มีตัวนี้เลย เย่แล้ว อืม ถอดไปก็ไม่ค่อยคุ้มแฮะ ตอนนี้ขาดอะไร เดี๋ยวไปการดีป่ะนะ <laughs> คิดจัดอะ แย่แล้วมือแตกโดนโอเวอร์
มือแตก
แล้วแต่โอเวอร์ฝั่งก็ยังไม่ออกเฮ้ยโหโห
เอ้ย เอ้ยไม่ได้นะ
ลงมาเฉย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมีลุ้นโอเวอร์
ตอนแรกคิดว่าในดอกไม่มีตัวนี้จะเอาตัวนี้ยัดโซ่เนี่ยจะดรอปจะได้ปัดแบรนด์แรงๆ
เรา
แต่ไม่มี
อืม
ที่ถอดเลยถอด เอาจริงอะไรยัดจะเลย เอาเกมไม่ไม่เหมือนกัน สอง บวกสองพันจะบวกสองพันเฉยไม่ใช่หรอ ถ้าเกิดมีตัวนี้เบนมันก็จะบวกอีกห้าพันเนี่ย
อืม
จะชาร์จคืน คิดนี่แหละอาตีแวนครับสิบสามสกิลสบาร์สี่เกต ศูนย์หนึ่งสองสาม แวนเหลือหนึ่ง
ครับหนึ่งแล้วก็คีย์บวกหนึ่งคีย์
ใช่สิบสามสองคีแวนการ์ด
สิบสาม
มันหนึ่งมันยิงได้เทียตัว ยิงกันได้เลยดิ
สาม
ไม่งั้นอีนี่อยู่ใต้เด็กหมดเลยแต่ชนะ
ยี่สิบ ยี่สิบไป ไม่
คามิ
แต่
คามิ
ว่า
คงสลิป
ติดทีน่าจะดีกว่า
สีฟ้าสีเหลืองเอ้ย
แล้วก็ทิ้งเก็บสองครับ
โอเคแล้วชื่อ
ฟ้าอยู่ในสายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
สลีปนะ
มาละ
มาแล้ว
อ๋อสแตนดาร์ด
พลังให้เบนวอต ไม่ใช่ โอ้ยดอจัว
โอ้โหดอก พลัง
ให้เบนวอตหมดเลย
โอเค โอ้โห
เมื่อกี้ใบเมื่อกี้ใบ
มือมีห้าใบครับ มาแล้ว
เป็นยังไงวะเนี่ย อืม เบนวอตตีก่อนสองเป็นแปดตีเซนหนึ่ง
ขอ ขอสามมือ ขอสามมือขอเยอะมาก
ยี่อันนี้สิบเอ้ยสิบห้า
สิบห้า อันนี้สามสิบกับหนึ่งอันนั้นเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่เกิดอะไรเกิดอันนี้แปด
โอเค สามสิบกับหนึ่ง
เมื่อกี้ใบอ่ะ
มือสามใบ
สามใบตีแค่หมื่น เสร็จพูดได้ตีข้าง
เฮ้ยตีเครื่องนู้นเหรอ
หมื่น
เดี๋ยวนะ
อ่ะให้ไหมให้ไหมให้ไหม
ไม่ให้
โอ้ยห่วงด้วยผ่านแล้วครับ เฮ้ยแปลว่าไม่ยอมเสร็จไม่มีเพลินแน่เลย หรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม
จัวจัวอ้าไม่มี
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
อืม
แอบมีลุ้น
ลุ้นนะนี่
วันนี้เป็นไงบ้าง
อย่าต่อหลังแวนซิ
บูตีเลย อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดครับ
เข้าเลย
เซฟ ไอ้
เฮ้ยมาด้วย
มาแล้ว เซฟเออไม่มีหนึ่งเดมครับ
หนึ่งดาเมจขอทิกเกอร์เลยเบรก โอ้ยเลย ที่มาแล้ว
เออเคคิลเลอร์ครับสวัสดีหนึ่ง
รอดแต่จนมาก
จนหนึ่ง จนหนึ่งโจเป็นโอเคแล้วก็เลเวลเจสจากตะกี้
หัวหมื่นห้า
เกินเกินเรื่องอะไรเรื่องอะไร
หมื่นห้า สกิลวันนี้ครับพันหนึ่งบวกเพิ่มอีกหนึ่ง บวกหมื่น โอเค
บ้าเอ้ย
อันนี้ยี่สิบอันนี้ยี่สิบแปด
ไม่ดีเลยเขาสี่ไปนะเจอคนยุคดีดีคิด
สิบแปด
คนที่ชิบหาย
ให้ใครตีก่อน
เอายี่สิบแปดตีกับ
ยี่สิบแปดสิบแปดยี่สิบใช่ไหม
ไม่มีแดง ยี่สิบ
เอ้ยเพอร์เฟกต์การ์ดทิ้ง
สิบแปด ขอบคุณนะ
ปืนนะ นะไม่เหมือนห้ามันสิบแปดไอ้ยี่สิบสามยี่สิบสามไอ้ชัวร์ครับ
เออ โอเค อันนี้ยี่สิบ
เวลา
เออจบเจอแล้วกับลา
แต่ว่าไม่มีลดพลังแล้วดิตอนเนี้ย
พลังหาย
หมดตัวแล้ว
เอามานะแต่เจวิลยูเทิร์น
นับเซต หนึ่งสอง
โอ้โห
หนึ่งสอง สาม สี่เออเซตก็หมดเหมือนกัน
หนักกว่าตังหมดแล้ว
หาคนหมดแล้ว
ไม่กี่ใบครับ
มือมีสี่ใบ สี่ใบฮะ
อืม
เอออันนี้พลังกลับเลย
อ่ะตีเลยสิบสามสาม
สาม
ไม่มีเทคแล้วหมดแล้ว
อ้าแต่ไม่เห็นโอเวอร์
เออว่ะลืมเลยไม่เห็นโอเวอร์นี่หว่าครูแล้ว
เอ้ย ยี่สิบแปดสองได้
สองลูก
สองได้อย่านะ อย่านะโอ้ยเอ้ยแต่ก็หนักอยู่ดี
คิ โอ้ให้คิ แต่ก็มีเรียสองใบอ่ะให้เป็นมอน
คุณลิฟ
วอต
คุณสลีปคุณสลีปอันนี้เลยคุณเข้าไป
โอ้ยตีใครไม่เข้าเลยกำตีข้างดีวะเซ็ตหมดแล้วนี่หว่า
เราคุมอะไรนะ
สลีป
ซื้อหมดแล้วครับ
คุมสลีปแวนนะ สลีปแวนการ์ดมินิไซส์
หนึ่งยูท
ใช้
นะ
หนึ่ง
เอาตีแวนเลย
เออใช้
สอง
สิบแปดฮะ
standard คือแบบว่าเป็นการ์ดเปล่า
บัดดี้
ใช่มันเป็นการ์ดอันเนี้ยอันเนี้ยคุมตัวสลีปแวนการ์ดอันนี้
หนึ่งสอง สอง สอง
แต่ถ้าเกิดไออันเขียวอะคุมสลีปบัดดี้อ่ะ
สองสองสองใบ
อันนี้ร้อยสามห้า
เฮ้ยอันนี้สองเลย
เฮ้ย
เชีย
ผมมีแค่สองโอกาสเจอ
สิบแปดสองคิก
สิบแปด ยี่สิบ
โอเคผ่านเลย ทีมไม่เข้าทีมแปดพัน
จัวเพอ
พอแล้วจะตายแล้ว
อืม ขอ
โอ้โห ชิบหายแล้ว
ต้องไม่ได้ ให้การยาก สิบแปด
สิบแปดสิบแปดสิบแปด
สิบแปด สิบแปดทั้งหมด
บาเออไม่พอ ขาดห้าพัน เข้ามาเลยโอเวอร์โอเวอร์ฝั่งยังไม่ออกขู่ไว้ก่อน
เออไม่มี
โอเวอร์ทิกเกอร์
อย่านะ
โอเวอร์ทิกเกอร์
โอ้ ย โอ้ย
ร้อยล้านไปอย่าชัวร์หนึ่งรอเลย
อะไรนี่
รอแล้วรอแล้วร้อยล้านอยู่ไหน อยู่แวนจ้า
โอ้โดดโอเวอร์ สิบแปดเป็นวอต
คิดก่อน อืม ไม่อยากให้เลยอ่ะ
เล่นไหม
ศูนย์หนึ่ง
สองหมื่นห้า
อืม
ไปกันไปกัน
อืม นี่เอ็มยตีเป็นบอสด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ว่า เอ้ย เก่ง
อ่า อันนั้นตีเท่าไหร่ภาพก่อนไหม
สิบแปดครับ
อ่า
เฮ้ย
หวงหวง
ตีเป็นวัด พี่หัวก็แก๊กนะ
สิบแปดเนาะ
สิบแปดครับผม
โอ้
เพราะว่าฝั่งที่มีเรียอยู่
ย อ๋อก็ได้นะ
แล้ว
ไม่ดื้อแล้วหายแล้ว อะไรก็ได้ที่มันชาร์จได้
โอ้
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
มีลุ้นมีลุ้นคิดกัน
เฮ้ยมีลุ้นแต่พี่ก็กล้า ศูนย์กับหนึ่ง
มีคนละของ แต่ที่ทีนี้ของอีก
อย่าบอกว่าพี่จะลุ้น
ว่าเอ้ย คิดก่อนนะมันจะยัดยังไงวะ
ของนะของเต็มเลย
ขาดหนึ่ง
เป็นสามใบตรงนี้อย่า
ในฐานหนึ่งจะได้ว่ามีอ๋อกิยาโซ
บ้าเอ้ยไม่มีวิธียัด
กิยาโซ
ตรงนี้นะเอานี้ไปกาดด้วยดีกว่าบ้าเอ้ยลืม
อืม
มีกี่ใบนะ
ตอนนี้มือมีสามใบครับ
สามใบ
ยี่สิบสี่นาทีแล้ว
นี่แน่
เฮ้ยไม่นะ
เวลานะเวลาน้อยนะ
สบา แล้วก็ดรอปยโส นี่แหละ
ไม่ได้
บวกสองพัน
เอาแล้วไม่นะ
พัตบาส ก็จะ
ตัวเองชาโซ
ชาร์จขึ้น โอเคชาร์จดอไปอยู่
เดี๋ยว
จะได้ดอเลยไปบวกหมื่น อือ
เฮ้ยไม่นะกัดยากเยอะ
ตั้งกี่ใบ สี่ใบ
โอ้โหสี่ไป
ดอเหลือกี่ใบเนี่ยจะได้รู้ว่าใครหัวจับหนึ่งสอง อันนั้นสาม โอเคออกแล้วไปตีไปเลย
โอ้โหแรงมาก
แค่อ่าสามสาม
สามสาม โอ้โห นับสภาพอยู่ตัวเอง
โอ้ยเพิ่งมา
หนึ่ง
พีจี หนึ่งดาเมจ
นับก่อน สองสาม
สาม
สามสามใบ
จิวิล
สามใบ สามใบเฮ้ยยังเหลือฮิวไปหนึ่ง
อายุก็แพ้แล้วกันมาแล้ว
ฮิวติ๊กเกอร์เอ้ยตาย
ใช่รอด
ตายเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับ